ครับ สวัสดีครับ จาก EP ที่ 424 ถึง 430 นะครับ ก็จะเป็น เคาน์เตอร์แบบ 3 สวิตช์นะครับ กด up แล้วก็ down ได้แล้วก็มี reset ครับทีนี้ ท่านอาจจะสงสัยว่าแล้วผมจะ นำตัวเลขไปแสดงบนจอ LCD ได้อย่างไรนะครับ จะสามารถนำไปแสดงบนจอ LCD ได้ด้วยหรือไม่ ก็ได้แน่นอนครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับว่าทำยังไง ต้องการจะเปลี่ยน display ขึ้นจอ LCD นะครับ นะครับ ตามไปดูกันว่าทำอย่างไรครับผม ครับก็โปรแกรม base file ที่ใช้นะครับ ก็จะมาจาก EP 424 ถึง 430 นะผม แล้วก็จะมีการกดสวิตช์มี 3 สวิตช์นะครับ Clear Up Down อันนี้เป็นโปรแกรม ล้าง memory 256 ไบต์ และมีการกระพริบ CL มา read data ขึ้นมาครับ 01H และ 02H read หลักหน่วยหลักสิบขึ้นมาจากนั้นมาประมวลผลเพื่อแสดงผลครับ จากนั้นก็จะ มารอสวิตช์กดสวิตช์ตรงนี้ ดังนั้นการแสดงผลตอนนี้คือเป็น 7 segment นะครับ ตรงนี้นะครับ จะเป็น 7 segment ออกพอร์ต P0 ส่วนตัวนี้ออกพอร์ต P2 นะครับ ดังนั้นผมก็จะแก้ไขตรงนี้ครับผม ให้ออก LCD ครับผม นี่ครับ ก็2ตัวนี้ครับ หลักหน่วยหลักสิบผมจะให้โชว์ LCD นะครับ เบื้องต้นนะครับ ผมก็ต้อง ทำการ EQU ขา LCD ขึ้นมาครับผม สามขาครับผม ตามที่ได้ดูในคลิปที่แล้วๆมานะครับ ขา EQU 3ขาขึ้นมาครับ ที่ใช้กับ LCD นี่ครับผมขา E E R W แล้วก็ R S ครับผม ก็ EQU เรียบร้อยแล้ว จากนั้น ท่านก็ต้องไปดูโปรแกรมย่อยของท่านครับว่าโปรแกรมย่อยโปรแกรมที่ใช้กับ การใช้งานกับ LCD sub โปรแกรมท่านมีหรือยัง ก็มีอะไรบ้างก็คือ นี่นะครับ sub โปรแกรมที่ใช้กับ LCD ก็จะมี นี่ครับ Setup LCD ครับผม ถัดจากนั้นก็ WL1 ครับผม จากนั้นก็ D5Z ครับ D1Z จากนั้นก็ sub โปรแกรม Clear LCD 1L ครับผม ที่ต้องมีในโปรแกรมครับผม ถ้าไม่มีก็ไปหา Copy เอาใน EP 9000 Series ครับผม เมื่อท่านเช็คโปรแกรม LCD ของท่านครบแล้ว จากนั้นก็ต้องทำการ set up LCD ก่อนครับ แล้วก็ล้างหน้าจอสักหนึ่งทีครับ ดังนั้นเราก็แทรกบรรทัดไว้ครับผมจะเป็นการตั้ง Data ตั้งค่า Data ข้างใน LCD ครับ ว่ารับคำสั่งยังไง แล้วนี่คำสั่งเคลียร์ครับผมหนึ่งบรรทัด เคลียร์ทั้งบรรทัดเลย ต้องทำอย่างไรต่อ เราก็มาดู ตรงนี้เป็นการแสดงผลของการเขียนค่าออกพอร์ต P0 P2 ต่อกับเลข L เลข 7 segment นะครับผม ซึ่งการเอาไปขับ LCD นั้น ต้องเปลี่ยนคำสั่งครับผมจากที่เราจะใช้ส่ง S1 เข้าไปใน PT buf แล้วบรรทัดต่อไปคือ lcall pt num 90 สูตรเราต้องแทรกโปรแกรมนี้เข้าไปครับผมโปรแกรมย่อยของผมชื่อ da to dat ครับผม ผมก็จะ lcall da to dat ขึ้นมา da to dat นี่พอใช้คำสั่งไปแล้ว จะได้ค่าเป็นASCII กลับมาครับผมจะอยู่ใน register A ครับ ดังนั้นทำยังไงต่อ เพราะนั้นครับผมจะกำหนดตำแหน่ง LCD ที่ผมจะเขียนนะครับ ผมจะเขียนไปที่ตำแหน่ง 80H ครับผมก็คืออักษรตัวแรกของ LCD เลย ผมก็ใส่ไปครับ ผมกำหนด address ที่ 80 ของ LCD ครับ จากนั้นผมก็เรียก lcall WL1 ครับ เขียนอักษรไปที่ LCD 1 บรรทัด ถามว่าเอาแล้ว Data อักษรอยู่ที่ไหน ที่เราเคยเรียนกันมา นี่นะครับที่เคยเรียนมาคือ จะต้องเรา move ค่า Data ไปที่ A ใช่ไหมครับ ก็คือตัวนี้ แต่ A ทำไมมันหายไปนะครับ นี่นะครับ ตัวที่เราจะใช้ทำไม A ไม่มี A มันหายไป ก็คือค่าที่ออกมาจาก da to dat นี่จะกลับมาที่ A เลย เพราะนั้น A เราไม่ต้องใส่ครับผม ก็จะเสร็จได้แค่นี้เลยครับ จากนั้นเราก็ไปทำที่ตำแหน่งถัดไปครับผม โดยที่ไปที่หลัก10เพราะนั้นเราก็จะ copy มาเลย ตรงนี้เราไม่ได้ใช้แล้วครับ P0 นี้เราไม่ได้ใช้ครับ เราก็จะมาแทนตัวนี้เลยครับผม เราก็จะเขียนไปที่ตัวถัดไปนะครับผม S10 เข้าไปใน PT buf จากนั้นก็สามารถเรียก lcall da to dat ได้เลย แล้วค่าจะกลับมาใน A แล้วเราจะเขียนข้อมูลไปที่ตำแหน่ง 81H ครับผม ก็เราจะเขียนเลข 2 หลักนะครับ ก็จะอยู่ที่ 80H กับ 81H ครับผม ซึ่งท่านสามารถเลือกตำแหน่งได้ครับว่าท่านจะเขียนไว้ที่ตำแหน่งอื่นก็ได้ครับ โดยแก้ไขไปที่ address B ครับผม เลือกเอาตามใจชอบครับผม หรือจะใส่ตัวอักษรไปก็ได้ครับเช่น